คลิปต่อมา <laughs> คลิปต่อจากไม้แยกหน่อที่หนึ่งนะคะ อันนี้ไม้แยกหน่อที่สองเนาะ จะเป็นเอ่อพญานันตนาคราชค่ะทุกคน ไม้กาบ อันนี้ไม้กาบนะคะ แต่แข้งยังไม่มาค่ะ หลอดกำลังจะมาทุกคน อันนี้ห้าศูนย์ โอ้ต่อไปองคุลีมานค่ะ องคุลีมานแยกหน่อเหมือนกัน ต้นนี้ให้ห้าศูนย์ค่ะ ต่อไป เนี่ยจำชื่อไม่ได้ ไม้มีแข้งเหมือนกัน พญาอะไรเนาะ ไม่ใช่พญา อะไรเนาะ ใครจำได้บอก ใครรู้จักบอกทีเนี่ย จำไม่ได้ <laughs> ไม้มีแข้ง <laughs> อันนี้ออกหลวงสุรศักดิ์ทุกคน ออกหลวงสุรศักดิ์แยกหน่อ อันนี้ให้ห้าศูนย์ค่ะ อันนี้ก็ออกหลวงเหมือนกัน มีหน่อเล็กแล้ว อันนี้ให้หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะ ไปเรียวๆแบบนี้เลย ต้นต่อไป นางเกาสุริยาค่ะ กัดสีมาแล้ว พร้อมหน่ออีกสอง ต้นนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะทุกคน นางเกาสุริยา กลางใบจะเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้ก็เกาสุริยาหนึ่งศูนย์ศูนย์ค่ะทุกคน ทุกต้นเป็นไม้แยกหน่อหมดนะคะ อันนี้พญาอนันตนาคราชค่ะ ห้าศูนย์เหมือนกัน อันนี้ไก่ทองประเสริฐ แม่อย่างงามเลยทุกคน เสียดายเขายุบไปค่ะ เราเลยไม่เห็นแม่เขา นี่ไก่ทองประเสริฐ ใครยังไม่มีก็ทักทายมาได้นะคะ ถ้ามีแล้วก็มีอีกได้เนาะ <laughs> ใครมีแล้วก็มีเพิ่มได้ทุกคน ทำไปทำกอค่ะ อันนี้บอลกระดาษค่ะ กระถางละห้าสิบ อันนี้แม่กระดาษ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อันนี้นึกออกแล้ว ปุ้ย คิดถึงโดน เจ้ากรุงอังวะทุกคน เจ้ากรุงอังวะนี่มีแข้งนี่เห็นบ่นี่ แข้งน้อยๆกำลังจะมาแล้วทุกคน เจ้ากรุงอังวะ ปัดโธ่ ห้าสิบบาททุกคน <laughs> คิดตั้งนาน ห้าสิบบาท ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม้แยกหน่อ แต่ว่ามีในตู้อยู่อีก อย่างของเจ้ารัตนาธิเบศรก็มีสองกระถาง พญานันตนาคราชมีสี่กระถางนะทุกคน เงินแสนก็มีอยู่ห้ากระถาง แล้วก็ เท <coughs> วกรรมลังรักมี เทวกรรมลังรักด่างมีเยอะนะคะทุกคน มีหนึ่งร้อยกับ เอ่อ ห้าสิบบาทเนาะ จะด่างทุกใบอะค่ะ แต่เขาด่างไม่เยอะ แต่เวลากัดสีออกมาแล้วจะงามค่ะทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม้แยกหน่อจ้า